ก็เรียบร้อยนายห้างประจักษ์ชัยไหทองคำไปอีกหนึ่งศิลปินนางเอกกล้วยเปรมกมลที่ลงมาจากระเบียบวาทศิลป์ได้บ่ถึงเดือน โดยที่นางเอกกล้วยเปรมกมลเป็นนางเอกของระเบียบวาทศิลป์ที่อยู่กับวงมา สี่ห้า ปี แต่ก่อนหน้านั้น วันที่ สิบหก เมษายน นางเอกกล้วยเปรมกมลได้โพสต์ในเฟซบุ๊ก ของกล้วยเปรมกมลแฟนเพจ บอกว่าวันที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก บ่คิดว่าเพลงนี้สิเป็นเพลงสุดท้ายที่ได้ร้องบนเวทีระเบียบวาทศิลป์ กั้นบ่อยู่จริงๆ น้ำตาแห่งความรักที่มีให้องค์กรตลอด ระยะเวลาห้าฤดูกาลต้องขอขอบคุณผู้บริหารและแฟนคลับระเบียบวาทศิลป์ และขอโทษที่บ่สามารถอดทนไปถึงฝั่งได้ อึดอัดมานานจนมันแตกบ่เหลือสิ้นดีบ่โทษไผ ในวันนี้โทษตัวเองที่ต้องอดทนบ่มากพอบ่เกี่ยวกับพ่อบ่เกี่ยวกับวงนะคะ ผู้ใดสิดราม่าจะด่าก็ด่าหนู เพราะหนูเลือกเอง มื้อนี้ขอประกาศยุติ ความเป็นสมาชิกวงระเบียบวาทศิลป์ลงเพียงนี้ มื้อใดหนูทำใจได้สิเข้าไปกราบลา สิไปกราบลาพ่อด้วยตัวเองทันที ขอขอบคุณที่ทำให้มีกล้วยเปรมกมลในมื้อนี้ขอบคุณที่คอยซัพพอร์ตขอบคุณจริงๆ สุดท้ายที่สุดหนูพิมพ์หรือพูดบ่ค่อยเก่งเท่าใด แต่อยากให้รู้ว่าหนูจริงใจเสมอมากล้วยเปรมกมล เป็นการโพสต์เมื่อวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก แต่มื้อที่นางเอกกล้วยเปรมกมลลงจาก ระเบียบวาทศิลป์จริงๆกับวันที่ สิบสาม เมษายนหลังจากนั้นนางเอก กล้วยเปรมกมลก็หายไป และมาโพสต์อีกเทื่อหนึ่งเมื่อ สิบห้า ชั่วโมงที่ผ่านมา โดยถ่ายรูปร่วมกับนายห้างประจักษ์ชัยไหทองคำ บอกว่าเป็นเกียรติมากๆเลยที่ได้ร่วมงานกันในเร็วๆนี้โดยถ่ายรูปคู่กับนายห้างประจักษ์ชัยไหทองคำ และในเฟซบุ๊กของประจักษ์ชัยไหทองคำ ได้โพสต์บอกว่า ดีลบ่ลับกับกล้วยเปรมและดูแลการซ้อมยูกิในวันนี้คนหลายบทบาทให้โอกาสดีๆ ไหบ่แม่นนักฉกฉวยแต่ไหคือแม่เหล็ก นี่เป็นโพสต์ของ นายห้างประจักษ์ชัยไหทองคำที่ประกาศ รับกล้วยเปรมกมลเข้าไปเป็นศิลปินกับค่ายไหทองคำ โดยนางเอกกล้วยเปรมกมลเพิ่งลงจากระเบียบวาทศิลป์ ได้ประมาณสองอาทิตย์เมื่อวันที่ สิบสาม เมษายน ก่อนหน้านั้นที่ยูกิเพ็ญผกาประกาศลงจากวงหมอลำเสียงวีหกได้บ่ถึงมือสองมือ ก็ประกาศมาอยู่กับค่ายไหทองคำ และตอนนั้นยูกิเพ็ญผกาก็ได้เปิดเผยว่า บ่ได้เตรียมกันมาก่อนเพิ่งคุยหลังจากที่ลงจากวง เสียงวิหค บ่มีเรื่องที่ดีลกันไว้ก่อนเตรียมกันไว้ก่อน แต่แฟนๆก็สังเกตว่า อาจสิมีการคุยกันล่วงหน้า บ่หรือจั่งใดเพราะประกาศลงปุ๊บก็ไปขึ้น ค่ายไหทองคำทันทีสำหรับยูกิเพ็ญผกา และก่อนหน้านั้นมีคน ตั้งข้อสังเกตว่า นางเอกก้อยชารินีอาจจะไปขึ้นกับไหทองคำ แต่ด้วยยังมีสัญญาอยู่กับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงเหลือเวลาอีกสองปี ถ้าสิไปขึ้นกับค่ายไหทองคำก็ต้องไปเจรจาไปคุยกันให้รู้เรื่องก่อน นางเอกก้อยถึงสิไปขึ้นค่ายไหทองคำของ นายห้างประจักษ์ชัยไหทองคำได้ก็สังเกตว่าช่วงนี้ นางเอกที่ลงจากหมอลำคณะใหญ่ๆกลางฤดูกาล ก็สิไปโผล่ที่ค่ายไหทองคำ จนเป็นคำเป็นวลีที่นายห้างประจักษ์ชัยไหทองคำออกมาโพสต์ไหบ่แม่นนักฉกฉวยแต่ไหคือแม่เหล็ก นี่คือที่มาของวลีนี้ ที่ มักมีศิลปินที่ลงจากวงหมอลำ แล้วไปขึ้น อยู่กับค่ายไหทองคำ ในทันที